เนี่ยเป็นช่วงตกปลีแล้วก็เป็นเครือใช่ไหมคะรวมแล้วกี่เดือนคะ10 เดือนบวก 4 เดือนครึ่ง
10 เดือน
ก็14 เดือนครึ่งตกแล้ว14-15 เดือนเนาะตกแล้วทั้งหมดก็ปี1 ปีกับ2-3 เดือนนะคะส่วนกล้วยหอมทองนะก็คือกล้วยหอมทองเนี่ย เขาปลูกไป6 เดือน 6 เดือนอันนี้ต้องคนทำจนเชี่ยวชาญนะถ้าไม่ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดีก็ไม่ได้เวลาเท่านี้นะคะอันนี้เขาทำจนเป็นอาชีพแล้วอย่างที่เพชรบุรีอ่ะเขาปลูกไป6 เดือนพอ6 เดือนเสร็จปุ๊บ ก็ตกปลีตกปลีในที่นี้หมายถึงมันพอมันแทงยอดออกปลีมาเนาะเรียกว่าตกปลีตกปลีอีกแล้วก็เป็นลูกเนี่ยจนแก่ใช้เวลาอีก2 เดือนนะคะรวมแล้วกี่เดือนคะ8 เดือน กล้วยไข่ก็เหมือนกันก็ใช้เวลาตกปลีเนี่ยปลูกจนตกปลีก็ประมาณ6 เดือนแล้วก็เป็นลูกอีกประมาณ2 เดือนนะคะอันนี้ก็8 เดือนเหมือนกันฉะนั้นตรงนี้ถามว่าถ้าปลูกกล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้า อันไหนได้ตังก่อน กล้วยหอมเนาะแต่กล้วยหอมจะดูแลเยอะกว่ากล้วยน้ำว้าเราปลูกนานๆไปจนถึง5 ปีอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้ากล้วยหอมกับกล้วยไข่ไม่ได้นะ
ไม่เสมอไปนะอาจารย์
อะไรนะคะ
ไม่เสมอไปนะกล้วยหอมดูแลไม่ดีมันก็หลายเดือนเหมือนกัน
ใช่ อันนี้อย่างที่บอกไงก็คือขึ้นอยู่ อันนี้บอกแล้วว่าต้องเป็นมืออาชีพถึงได้เวลาเท่านี้ แต่ถ้าเราอ่ะไม่ใส่ปุ๋ยดูแลก็คือ1 ปีถึงจะออกลูก หรือบางทีไม่ได้เลยก็มี ใช่ใช่แต่กล้วยน้ำว้าเนี่ยยังไงก็ออกลูกถูกไหม แต่มันอาจจะเกินเวลาที่เราบอกไป ไอ้ที่เราบอกไปเนี่ยคือเวลาที่มันแบบดูแลดีที่สุด
ดูแลอย่างดี
อย่างดีนะคะ ใส่ปุ๋ยให้มันถูกจังหวะเราก็จะได้นะคะ นะก็มีกล้วยหอมไต้หวันเนาะก็จะคล้ายกล้วยหอมทองเนี่ยแต่ว่ามีจำนวนหวีมากกว่าเนาะแล้วก็ความหอมเนี่ยจะน้อยกว่า แต่นี้เคยเห็นไหมกล้วยหอม2 ปลี
ไม่เคยเห็น
อันนี้ถ้าออกเอามาปลูกแล้วออกอย่างนี้เป็นไงจะมีคนมาขูด <laughs> จะมีคนมาขูดแล้วเอาลูกมาฝากไหมคะ
มันไม่ใช่กล้วยหอมสองปีอาจารย์มันผิดปกติเลย
อันนี้ ไม่หรอกมันเป็นพันธุ์มันแต่ว่าไม่ได้อย่างนี้ทุกต้น ชื่อเขาอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วอันนี้คือไปหามานะคะตอนนั้นซื้อมาต้นละ
เอาถ้าเป็นพันธุ์ของมันมันก็ต้องเป็นลักษณะเด่นอย่างนั้นหมดสิถ้าเป็นพันธุ์ของมัน
เป็นบางต้นคือ
เป็นบางต้นแสดงว่ามันผิดปกติ
เราซื้อมา2 หน่อ 1,500 2 หน่อ 1,500เนาะพอซื้อ
กล้วยหอมสองปี
กล้วยหอมแต่ว่ากล้วยหอมอันเนี้ยก็คือเหมือนปลูกเป็น
สอง
สวยงามเล่นๆให้ดูแปลกนะคะแต่ว่าถามว่ากินแล้วอร่อยไหมสู้กล้วยหอมทองบ้านเราไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาสุกมันเป็นกล้วยหอมต่างประเทศเวลาสุกแล้วมันก็จะไม่สีเขียวเอ้ยมันไม่สีเหลืองนะคะก็จะออกเขียวบางทีก็ดูแล้วเหมือนกล้วยหอมแกรนเนนสมัยก่อนนะคะแต่กล้วยหอมแกรนเนนนั่น มันปีเดียวเนาะ
กล้วยหอม หอมหัวสี
ค่ะแต่เนี้ยมันจะมีถ้า บางทีก็มีแค่ปีเดียวเนาะแล้วบางทีก็หมายถึงหน่อที่แตกมานะคะบางทีก็มี2ปีบางทีก็มี4ปีก็มีตรงนี้ที่เราได้มานะคะจากต้นเราซื้อมา2ต้นเนี่ยตอนที่ซื้อมา2ต้นต้นหนึ่งเนี่ยออกมา1ปีอีกต้นหนึ่งออกมา2ปีเนาะแล้วเราก็เอามาขยายพันธุ์ต่อพอขยายพันธุ์ต่อบางต้นมันก็ได้แค่ปีเดียวบางต้นก็ได้2ปีบางต้นก็ได้4ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะลักษณะของปลีที่มันออกมันก็ออกแล้วแต่บางทีก็ ออกปลีตั้งแต่หวีแรกหวี2หรือหวีล่างๆอันนี้ก็กำหนดไม่ได้อันนี้แล้วแต่ก็ไม่รู้อะไรเป็นตัวกำหนดเหมือนกันนะคะ แต่ถามว่าอร่อยไหมสู้กล้วยหอมบ้านเราไม่ได้แต่ถ้า
มันแทงออกมาจากเครือเดียวกันหรือเปล่าอาจารย์
เครือเดียวกัน
แล้วไปแยกปลีที่หลัง
ฮะ
มัน
จากต้นเดียวกัน
เครือ
ไม่ใช่
มันมีสองแบบเลยบางทีลำต้นขึ้นมาหนึ่งลำต้น
มา
แล้วก็มาแตกเป็นสองลำต้นแล้วก็มาออกคนละปีอย่างเงี้ยเอ้ยออกคนละ เครือก็มีหรือบางทีก็ออกหนึ่งต้นออกมา1ปีแล้วก็ออกลูกมา2-3หวีแล้วก็ค่อยแยกปลีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
มันหลากหลายมากนะคะอันนี้กำหนดไม่ได้
อืม กล้วยประหลาด
เป็นกล้วยประหลาดถ้าเอามาแถวนี้อาจจะแบบ <laughs> เดี๋ยวมีคนมาขอหวยแน่เลยเนาะใช่ใช่
ไปปลูกใกล้ๆศาลพระปู่นะแถวนะโอ้โหดังเลย
แต่ต้นไม่สูงมากต้นประมาณนี้บางคนหน่อยเดียวเนาะ
เออหัวการค้าคิดไปก่อน
สูงเนี่ยสูงหน่อยเดียวเอง
ขายดอกไม้
เอาไปทางโน้นนะ
ประมาณนี้แล้วก็มี
เออ
ได้ขายดอกไม้
ใบละนะคะอันนี้เอามาให้ดูเล่นๆถ้าอยากปลูกเดี๋ยววันหลังเอามาฝาก
ไม่เอาหรอกไอ้พวกนี้มันจะเข้าแปลงเยอะ
ฮะ
ไอ้พวกนี้มันจะเข้าแปลงทุกวัน
เอาไปปูไว้ศาลพ่อปู่สิ
หนาดิโอ้โห
เอาไว้ตรงไหนที่แบบ
หัวไม่การค้าเลย
ลูกนะอย่าบอกว่าไม่เอาจะไปปลูกไว้ศาลพ่อปู่จะได้ขายดอกไม้
จะได้ขายดอกไม้ อ๋อ นะ แต่ ทานได้นะคะมันก็เหมือนกล้วย